มาแล้วแท้งรุ่นพิเศษ Desert Storm นะ มี สามร้อย คันเท่านั้นนะ เป็น limited นะ ที่เขาทำมาแค่ สามร้อย คันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยด้วยนะ สิ่งที่เขาติดขึ้นมานะ ก็คือเอ่อบนฝากระโปรงนะ กระจังหน้า โลโก้สีเดียวกับตัวรถ กันชนหน้า กันชนท้าย ขยับตามที่มาดูเลย ชายด้านล่างประตูนี่นะ ไฟท้ายนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Desert Storm ตรงนี้นะที่ทำมาเป็น Limited สำหรับรุ่นนี้แท้งสามร้อยเนี่ย ถือว่าเป็นรถเรือธงเขาเลย feeling การขับดีกับราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับใครที่เป็นสายลุยนะ ชอบท่องเที่ยวนะ คันนี้รีบเลยนะคะ สามร้อย คันเท่านั้น รีบๆมาจองในงานเลยกับบูธ จี ดับเบิลยู เอ็ม ในงาน Motor Expo แต่วันนี้ไปถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ รีบๆนะ ช้าหมดอดแน่นอน สวยมาก